ว้าวสุดยอดเลยนี่
แต่มันก็ร้อนๆเลยนะ
อืมนี่น้ำจิ้ม
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลย เป็นไง
อ
เฮื้
ม
ย อ่ะราดน้ำเลย ย่างเลย ย่างครับย่างตัวนี้โอ้
ครับแขนครับตอนนี้
ทอด
ครับปลากินปลากินตะไคร้
นี่ปลาเผาครับ
นี่
นี่ อืมใหญ่เนาะ
ใหญ่เทียบตัวมันยัง
อืม
นี่มันไหลลอยไหลเลยกัน
นี่ เออใส่หมดเนี่ย อืมเยียบ
อืม นี่มันเขาเนื้อ
อืมอ่าวางเลยพอแต่มันหนูสองสอง หัวผาดเอาเอาหัวไปก่อนก็ได้หัวมันสุกยาก
หัวมาก่อน
อืม
นี่เนาะ
นั่นแหละเอาหลังหลัง เออโอเคนั่นแหละมามาติแปะกันไว้ นั่นแหละ เมนูเด็ดครับ อืมปลาช่อนใส่เบ็ดเมนูเด็ดครับ อือ เยอะสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหัว
แล้วก็ โอ้ อืม
สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ
สุดยอดเลย
อืม
เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับ โอ้โหตำสนั่นโอ้
อื
อื
ม
ม
จวด
ไม่เผ็ดไม่ไปไหนนะครับ
มาเลย อุ้ยวางเลยครับ อืม วางเลยป๊าดเมนูเด็ด แจ่วมา นี่ โอ้แจ่วถ้วยใหญ่เลยนะ <laughs> แจ่วมะขาม อืม
พอยังจานพออยู่ตรงนู้น
ไหนดูปลาลอกนะ ตัวใหญ่ก่อน นะคอปูอ่ะ โอ
โอ้โหสุกครับ
้ อ่ะชิมจิ้มเลยนี่จิ้มนะ
จิ้มจิ้มเนาะ
อืม อืม ว้าวสุดยอดเลยนี่
แต่มันก็ร้อนๆเลยนะ
อืมนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลย เป็นไง
อืม
เฮ้ ยนี่สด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 
ธรรม ธรรมชาติเลยงั้นแหละ
สด
อืม
อืม
ช้อนใครช้อนมันไปเลย
สด เอ้ย
อืมถึงคอไม่ลูกน้อง เขามีเออหน่อยอันนั้นเอามาให้มันได้เนี่ย สงสัยอันนั้นต้องให้หมาแหละ